โรเบิร์ต แพตติสัน ผู้รับบท The Batman ทำไมแบทแมนภาคนี้หุ่นไม่ใหญ่เหมือนภาคก่อนๆเลย โรเบิร์ตได้เคลมตัวเองว่า natty นี่คือหุ่นธรรมชาติจริงๆเหรอ วันนี้ผมเบจิต้าจะไม่ได้มาตอบคำถามอะไรพวกนี้เลย
I'm vengeance.
สวัสดีครับผมเบจิต้านะครับวันนี้มาไม่ได้จะมาตัดผมนะครับวันนี้จะมาสอนโปรแกรมเล่นหลังที่บ้านง่ายๆกันนะครับคือจริงๆเนี่ยโปรแกรมหลังที่ดีนะครับเราต้องมีมุม lat pull down หรือว่าดึงข้อเราขึ้นไปนั่นเองแต่ผมลองกับตระกูลดัมเบลเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างมากก็ได้แค่ท่า pull over นะครับแล้วก็เล่นไประยะหนึ่งถามว่าพัฒนาไหมพัฒนานะครับแต่จะให้มีปีกกว้างๆด้วยท่า pull over เนี่ยระยะยาวนะครับยาวมากๆเลยเพื่อนเพื่อนอาจจะหมดไฟในการเล่นก่อนนะครับแนะนำนะครับไปหาบาร์หรือว่าสวนสนามเด็กเล่นอะไรก็ได้นะครับเราสามารถดึงข้อได้นั้นก็เป็นอันโอเคแล้วนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยสะดวกนะครับกลัวโควิดนี่เลยนะครับมีอุปกรณ์สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการแน่นอนนะครับโฮมทุนฟิตเนส <laughs> ดูกูโหนแบบกลัวไม่ได้ตังค์สักอ่ะมาเข้าเรื่องเลยดีกว่ากิบของเรานะครับเวลาเราจับเนี่ยมันจะมีทั้งแคบทั้งกว้างทั้งหงายทั้งคว่ำนะครับเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับแต่ถ้าพูดสั้นๆเลยที่ผมเล่นมานะครับกิบที่เราจับและรู้สึกว่าเราถนัดที่สุดเนี่ยระยะกลางนะครับจะพัฒนาและได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยจับกิบที่กว้างแบบโอเวอร์มากๆเลยนะครับซึ่งประตูบ้านผมก็ไม่กว้างมากพอนะครับเลยไม่ต้องกังวลอะไรจับกิบประมาณนี้เลยครับเราก็ดึงเวลาเราเล่นเนี่ยมันดูมักง่ายนะบอกว่าดึงแค่ดึงขึ้นไปนะครับแต่สำหรับใครที่ยังดึงข้อไม่ได้เลยเนี่ยนี่อ่ะเชิญตัดผมครับลองทรงสูงไอ้สัตว์อ่ะนี่นะครับก็คือเราเนี่ยใช้ขาข้างหนึ่งนะครับผลักตัวเราให้ขึ้นไปนะครับจากนั้นนะครับให้เราใช้ขานะครับงอแล้วก็ค่อยต้านลงมาช้าๆนะครับเห็นไหมจากนั้นก็ผลักตัวขึ้นมาอีกนะครับให้ฝึกอย่างนี้ไปก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ที่ทำไม่ได้ทีนะครับฝึกแรงต้านไปอย่างนี้เนี่ยวันหนึ่งนะครับกล้ามเนื้อเราก็จะแข็งแรงสามารถดึงข้อได้เมื่อเพื่อนๆดึงข้อได้ประมาณ ห้าหก ครั้งแล้วเนี่ยก็ถือว่าพัฒนาได้เช่นเดียวกันอย่างเจ้าน็อตเนี่ยมันดึงข้อนะครับช่วงแรกๆเนี่ยได้ประมาณ สามสี่ ครั้งใช่ไหมผมเนี่ยไล่มันไปเล่น machine ก่อนนะครับหรือว่าฝึกแบบนี้ก่อนนั่นเองจนกระทั่งมันดึงได้ประมาณ เจ็ดแปด ครั้งนะครับตอนนี้ก็ สามารถดึงข้อได้พัฒนาได้มากขึ้นนะครับ ส่วนถ้าใครดึงข้อขึ้นแล้วนะครับ ผมจะให้ trick สั้นๆเลย ส่วนตัวนะครับ ผมไม่ใช่ calisthenics หรืออะไรนะครับ ผม weight training นะครับ ก็คือฝึกซ้อมกับน้ำหนักตัวเอง ถ้าผมเนี่ยมามาดึงข้ออย่างนี้เลย ดึงแบบ อ่ะ แป๊บนึงนะครับ ขอมาดึงก่อนว่าได้กี่ครั้งนะครับ นี่นานแล้ว ตอนดึงข้อนะครับให้เราใช้แรงเนี่ยจากศอกเรานะครับ อย่าใช้จากหน้าแขน เพราะการดึงจากหน้าแขนเนี่ยคุณโฟกัสที่จะพัฒนาหน้าแขนนะครับ มันเหมือนกับงัดตัวเราขึ้นไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้แรงจากศอกนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อหลังเราเนี่ย active นั่นเอง ไม่รู้กี่ครั้งนะครับแม่งเหนื่อยชิบหาย ก็อย่างที่เห็นนะครับ ได้กี่ครั้งไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ warm up ด้วยสภาพนะครับเลยออกมาแบบทุละทุเลนิดนึง นี่มาดูเลยนะครับ วิธีพัฒนาให้ได้แบบดีขึ้นนะครับ เรานะครับจับเหล็กเนี่ยใส่ในกระเป๋า ใส่นี่ก่อนนะ ลืมบอกผ้าขนหนูนะครับ หรือผ้าอะไรก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้กระเป๋ามันไปเกิดนะครับ ผมใส่สิบกิโลนะครับ นี่เลย หนักใช้ได้ แล้วเราก็ดึงไปได้เลย แข็งแรงนะครับบาร์ นี่ นี่จะไว้ข้างหลังก็ได้ เห็นไหมครับพอเราใส่น้ำหนักปุ๊บความยากมันก็มากขึ้นนะครับทำให้เรามีแรงต้านที่ดีนะครับ อาจจะดึงได้แปดถึงสิบสองครั้งจะอยู่ในระบบ สร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ
ダメだねダメよダメなのよあんたが好きで好きすぎてどれだけ強いお
ก็อย่างที่เห็นนะครับเราสามารถเพิ่มน้ำหนักไปได้เพื่อให้ความยากนะครับเพิ่มขึ้นทำให้เราฝึกได้ดีขึ้นนั่นเองถ้าเพื่อนๆดึงข้อจนแบบดึงได้เกินสิบห้าครั้งขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะต้านช้าต้านลงต้านมากนะครับถ้าพูดถึงการสร้างกล้ามเนื้อนะครับแรงต้านที่ดีเนี่ยสำคัญมากๆเลยแล้วก็มุมที่ผมจับนะครับไม่ว่าจะเป็นหงายมือหรือว่าคว่ำมือนะครับการที่คุณหงายมืออย่างเงี้ยจำไว้เลยนะครับหงายอย่างเงี้ย นะครับจับแบบนี้เนี่ยดึงขึ้นไปแบบเมื่อกี้นะครับแบบนี้เนี่ย หน้าแขนเราก็จะทำงานเยอะกว่านั่นเองส่วนถ้าทำอย่างนี้นะครับก็เข้าปีกเราเต็มๆเลยโดยไม่ใช้หน้าแขนช่วย เวลาเราฝึกเนี่ยก็เลือกได้เลยนะครับเพื่อนๆด้อยส่วนไหนเอามาเปิดเป็นท่าแรกแล้วท่าที่สองนะครับควรเล่นอะไรดีนี่เลย แล้วก็ประกอบดัมเบลสุดที่รักเรานะครับ เลือกน้ำหนักที่เราออกแรงได้ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับ หาเก้าอี้จับนะครับ นี่ผมสาธิตในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีเบาะให้เริ่มจากแขนที่เราไม่ถนัดก่อนนะครับ แล้วเราก็ พิงตัวเราไปได้เลย เวลาเราดึงเนี่ยนะครับ ให้ศอกนะครับเลยหลังเหมือนวาดขึ้นมานะครับ ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ไม่หมุนแรงจนเกินไป ไม่หมุนแบบ อย่างนี้นะครับ นี่ดังด้วย ให้เรานะครับดึงขึ้นมาศอกเลยหลังท่องไว้เลย ถามว่าที่หลังเนี่ยมันเลยขึ้นไปมันดูเหมือนหมุนนิดนึงนะครับ ได้นะครับ เพราะว่าการทำงานของกล้ามเนื้อหลังมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ส่วนท่าดัมเบล row เนี่ยพยายามนะครับให้หลังเราตรงตลอดนะครับ อย่างงออย่าคุด อย่าแอนจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นภาระจะไปลงที่หลังได้ แล้วดึงก็เช่นเดียวกันนะครับ นึกถึงแรงจากศอกเราวาดให้เลยหลังก็พอแล้วนะครับ ส่วนท่าที่สามนะครับ นั่นก็คือกลับไปท่าแรกของเราเลย ถ้าเพื่อนๆดึงแบบผมนะครับ ก็คือเป็นหงายมือนะครับ ให้เปลี่ยนมาเป็น คว่ำมือแทนนะครับ จากนั้นก็เล่นไปได้เลยครับ เลือกน้ำหนักที่เราหมดแรงนะครับ แปดถึงสิบสอง ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมขอสาธิตให้ไม่ได้ใส่น้ำหนักก็ดึงขึ้นไปเลยครับ ถามว่าระยะเนี่ยควรจะสุดเลยไหมนะครับ ควรจะแบบหน้าอกเราแตะกับบาร์เลยไหม แบบเนี้ยขึ้นไปสุดแล้วนะครับ แม่งจะทะลุหลังคาแล้ว ก็ถ้าขึ้นไปเยอะมากๆนะครับ มันเหมือนกับเป็นการ active หน้าแขนของเรานะครับ ระยะที่มันเลยคางเราแล้วเห็นไหม ถ้าผมบีบเข้ามาอย่างเงี้ย เป็นการใช้หน้าแขนเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆโฟกัสที่หลังเนี่ย เวลาเพื่อนๆเล่นไม่ว่าจะเครื่อง machine หรือว่าดึงข้อเนี่ย ไม่จำเป็นต้องขึ้นสุดขนาดนั้นนะครับ ระยะการทำงานของหลังเนี่ยมัน full range of motion ของมันแล้วนะครับ ระยะแค่นี้ก็ถือว่าหลังทำงานเต็มที่แล้วนะครับ มันจะเพิ่ม intensity ให้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาหน้าแขนนะครับ ไม่เสียหายนะครับ ถ้าจะขึ้นสุดก็ได้เช่นเดียวกัน นี่แบบนี้เห็นไหม จำนวน rep ของเราก็จะหายไปนะครับ เพราะว่า เราไปโฟกัสพัฒนาหน้าแขนนั่นเอง
He's an outlaw loose and running, came the whisper from each lip, and he's here to do some business with the big iron on his hip, big iron on his hip. In this town there lived an outlaw by the name of Texas Red.
เล่นแค่สองท่ามันจะได้ปีกเหรอแบทแมน และท่าพูโอเวอร์ล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
บรูซเวย์ ฉันรู้ว่านายคือแบทแมน
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ ผมไม่ใช่แบทแมน ผมคือบรูซเวนบุรุษแห่งบ้านสายทอง
บ้านทรายทองคือแขนของพระเจ้า
อ่ะนี่นะครับ Riddle นะครับมาสงสัยนะครับแล้วท่า pull over ล่ะอ่ะเล่นให้กูดูดินี่นะครับถ้าเราไม่มีเบาะนะครับมีเก้าอี้อันเดียว เราดูสภาพ เดือดร้อนไหม
โอ้โหหลังล่าง
เอาเล่น
โอ้โห
ยืดยืดจะแข่งลูฟี่เอา เออรู้สึกไง
ไม่รู้ว่าจะสู้กับปีกหรือสู้กับหลังล่างดีโอ้โห
นะครับอย่างที่บอกไปถ้า pull over เนี่ยส่วนตัวนะครับต้องมีเบาะดีๆถึงผมจะเล่นนะครับถ้าเป็นเก้าอี้อย่างนี้อยู่เนี่ยดูขาเก้าอี้แม่งนะครับน่ารักสัตว์จะถล่มตอนไหนก็ไม่รู้นะครับกลัวเพื่อนๆจะเจ็บผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยมีเบาะอยู่ที่ห้องเรียบร้อยหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยเล่นไปเลยก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวท่านี้ผม skip แล้วกันนะครับไว้ไปที่ยิมแล้วกันไหวไหมเนี่ยมึง
พอแล้วยัง
ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับโปรแกรมหลังของผมส่วนตัวเนี่ยผมจะเล่นประมาณ สามถึงสี่ ท่าเองนะครับถ้าที่บ้านแล้วก็ผมจะต่อด้วยโปรแกรมหน้าแขนนะครับไปดูคลิปกันได้นะครับคนเล็กแขนเทวดานะครับต่อด้วยสามท่านี้เลยก็จะโดนแขนเต็มๆนะครับในเมื่อที่เราดึงข้อไปแล้วเนี่ยหน้าแขนของเรามันทำงานเรียบร้อยนะครับก็ใช้ไปเลยในวันนั้นวันต่อมาจะได้ไปเล่นไหล่หรือเล่นอกนั่นเองนะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ทาง Home Fit ทู นะครับที่ส่งอุปกรณ์มาให้ผมได้ใช้นะครับปกติเนี่ยต้องแอบไปเล่นบ้านแฟนตลอดนะครับตามสภาพเลยแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับนี่เรามีน้องใหม่มานะครับนั่นก็คือบาร์ตอนแรกๆก็ดูไม่แข็งแรงนะครับใช้ไปใช้มาโอ้โหแม่งถ่วงน้ำหนักนะครับไอ้เจ้าน็อตเนี่ยเก้าสิบกิโลก็ยังอยู่นะครับดูผมดึง นี่ คือไม่ได้เจาะนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมีทั้งที่เจาะได้แล้วก็เราไม่ต้องเจาะก็ได้นะครับเลือกได้เลยถ้าเจาะก็จะแน่นกว่านี้อีกนะครับแต่นี่ขนาดไม่ได้เจาะนะเว้ยมึงดูโหไม่รู้ว่ากูขายของหรอก นะครับ สักพักหล่น <laughs> ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครนะครับอยากจะสั่งซื้อเนี่ยใส่โค้ดผมไปได้เลยนะครับเบจีต้าลดทันทีนะครับน้ำหนักเหล็กและราคาเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะคิดว่าจริงนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปสู้ตัวเองก่อน I am Vengeance แล้วเจอกันคลิปหน้าโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ
แล้วมันจะได้ปีกแล้วแบทแมน เล่นแค่สองท่าแล้วพูโอเวอร์ล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า